สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ แปด เมษายน กลับมาเจอเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันจันทร์นี้มีมาฝาก ห้า อี พี ห้า ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ อี พี สอง เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่สอง ลาซิ่งซาตเดย์กับอันคอคอน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูลสองพูโดยแฮนดิแคป ลาซิ่งกับอันคอคอน ศึกเซกุนด้าสเปน แข่งขันกันตอนตีหนึ่งครึ่ง ลาซิ่งเจ้าบ้านเป็นต่อที่ครึ่งควบลูกลบสิบ ลาซิ่งกับอันคอคอน เกมค่ำคืนวันนี้ ทั้งสองทีมจะมีแรงจูงใจในการเล่นแบบไหน ทั้งสองทีมอยู่ตรงไหนในตารางลีก เดี๋ยวเราไปตามดูกัน ผลงาน ห้า เกมหลังสุดก่อนมาเจอเจอกันเป็นอย่างไร นะ การลงทุนเป็นอย่างไร นะ และทั้งสองทีมนี่ ช่วงที่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ ใครดูดีไปกว่ากัน และรวมไปถึงตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้งห้าราย เลือกอยู่ฝั่งไหนสำหรับลีกรองลาซิ่งกับอันคอคอน นะ บอลโอเคจะเปิดข้อมูลไปทีละด้านทีละมุมนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆนำไปช่วยกันตัดสินใจในการลงทุนนะสำหรับเกมค่ำคืนวันนี้นะเรามาเริ่มต้นกันที่ในตารางลีกเซกุนด้ากันก่อนเลย ศึกเซกุนด้ามีอยู่ ยี่สิบสอง ทีม และตอนนี้ลาซิ่งซาเดย์คือทีมอันดับที่ห้า มีอยู่ ห้าสิบสาม คะแนน จะเห็นว่าอยู่อันดับที่ห้า ห้าสิบสาม คะแนนตามหลังรองจ่าฝูงอย่างเออีบาเพียงแค่ สอง คะแนนเท่านั้น นั่นหมายความว่าพวกเขายังจัดเป็นทีมที่สามารถลุ้นเลื่อนชั้นได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถลุ้นคว้าแชมป์ลีกได้ด้วย เพราะถ้าว่ากันตามตรงคะแนนก็ไม่ได้ห่างจากเลกาเนสมากนัก เจ็ด คะแนนนะพอไหวไหมกับจำนวนเกมที่เหลืออยู่ แต่ที่แน่ๆพวกเขายังลุ้นขยับอันดับแซงหน้าเอสปันยอนแซงหน้าเลอันโอเบโดหรือแม้กระทั่งแซงหน้าเออีบาได้นะครับ เพราะนั้นแรงจูงใจในการเล่นของลาซิ่งซันเดย์ยังคงโดดเด่นชัดเจน และนอกเหนือจากหวังจะแซงทีมที่นำหน้า พวกเขาก็ต้องพยายามหลีกหนีหลีกเลี่ยงทีมที่ตามมาที่ต้องการจะแซงหน้าพวกเขาเฉกเช่นเดียวกัน นั่นคือเจ้าบ้านลาซิ่งครับสำหรับเกมค่ำคืนวันนี้ ถือว่ายังคงต้องการแต้มต้องการคะแนนอย่างหนักต่อไป ในขณะที่ อ่าอันคอคอน นะอันคอคอนเป็นทีม อันดับที่ยี่สิบ ยังอยู่ในโซนท้าย มีอยู่แค่สามสิบสี่คะแนน ถามว่าโอกาสรอดยังมีไหมมี โอกาสรอดยังมีความเป็นไปได้เพราะทีมส่วนใหญ่ในโซนท้าย ยังแตะอยู่ที่เลขสาม นะครับเลขสาม อาการหนักสุดคือ บี แอล แอล ชุด ชุด B นะครับที่มีสามสิบคะแนนดูจะหนักสุดแต่ถามว่ายังมีโอกาสรอดไหมก็ต้องบอกว่ามีเหมือนกัน บี แอล แอล มีนะขนาด บี แอล แอล มียังมีสามสิบคะแนนยังมีลุ้นและอันคอคอน สามสิบสี่จะไม่มีลุ้นได้ยังไง นะครับเพราะว่าทีมที่เหนือเหนือกว่าพวกเขา ก็มีทั้งแต้มเท่ามีทั้งห่างคะแนนเดียวหรือห่างกันสามคะแนน นะมากสุดก็คือ ในส่วนของคาทาเคนาที่มีสามเก้าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นแรงจูงใจในการเล่นของอันคอคอนก็คือ การลุ้นหนีการตกชั้นนั่นเอง นะ ถ้าถามว่าวันนี้แรงจูงใจในการเล่นใครเหนือกว่ากันพอกันครับพอกันเพียงแต่ว่าเป้าหมายของราซิ่งกับอันคอคอน มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริงๆ ผลงานห้าเกมหลังสุดของราซิ่งซานตาเดร์ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีดูในชั่วโมงที่มั่นใจ ห้าเกมหลังสุดพวกเขาชนะสามเสมอสอง โดยเฉพาะเกมในบ้านเนี่ยบอกเลยถ้าแยกดูเฉพาะเกมในบ้าน ราซิ่งซานตาเดร์ชนะคู่แข่งมาแบบรัวๆเนื้อเนื้อเน้นๆและในภาพรวมที่ไม่แพ้เลยชนะสามเสมอสอง มันทำให้การลงทุนก็ยอดเยี่ยมตามผลงานไปด้วย เมื่อพวกเขากำไรทุกเกม ไม่มีเจ้าไม่มีขาดทุนกำไรเนื้อเนื้อเน้นๆช่วงที่ผ่านมาใครตามราซิ่งซานตาเดย์นี่บอกเลย นะ กินหรูอยู่สบาย เอ็ม เค เหลา ง่ายๆ นะชิวๆเลย แต่ว่าจะอยู่ในสายตาเพื่อนๆมากน้อยขนาดไหนนั่นก็ว่ากันอีกเรื่องเพราะว่า เล่นอยู่ในเซกุนด้าเล่นอยู่ในลีกรองไง ถ้าวันไหนลีกหลักลงเล่นส่วนใหญ่แล้วในลีกรองก็จะถูกมองข้าม นะทุกคนส่วนใหญ่ก็จะไปลงทุนกับลีกในลีกหลัก ซึ่งเป็นธรรมชาตินะบอลโอเคก็เป็น ทั้งที่ตัวนี้เรารู้แล้วโหเนี่ยตัวทำกำไรเลย แต่พอมีลีกหลักปุ๊บโหความมั่นใจมันถูกดึงไอ้ความความน่าสนใจอ่ะ มันถูกดึงไปหมดเลย บางทีมาเห็นผลงานทีหลังก็โอ้โหน่าเสียดาย และนี่คือราซิ่งครับ ผลงานดี การลงทุนโคตรดี ส่วนอันคอคอนตามสภาพทีมโซนท้าย ผลงานห้าเกมของโซนชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง นะและสองเกมที่แพ้ก็เป็นการแพ้ในเกมเยือน ก็ผลงานถือว่ากลางๆแต่ผลงานแบบนี้ก็ยังบอกแล้วว่ายังพอลุ้นอยู่รอดได้นะ อยู่ที่ว่าเขาจะกระเตื้องเก็บคะแนนได้ต่อเนื่องแค่ไหน แต่ที่แน่ๆจากชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สอง การลงทุนขาดทุนนะ กำไรไปเกมครึ่งขาดทุนสองเกมเต็ม ทางล้มกบหนี้แล้วยืนแดนลบติดลบ ถ้าเราพูดกันในแง่ผลงานลาซิ่งดีกว่า การลงทุนดีกว่า อันดับและคะแนนดีกว่า ดีกว่าทุกสิ่งอย่าง แต่มีอย่างหนึ่งที่อัลกอคอนดูเหนือกว่าลาซิ่ง และจะไม่พูดถึงคงไม่ได้ก็คือการเจอเจอกัน การเจอเจอกันห้าครั้งหลังสุดอัลกอคอนไม่มีแพ้ลาซิ่งเลย ชนะสี่เสมอหนึ่ง เพื่อนๆคิดว่าไงครับ มาถึงตรงนี้ข้อมูลตรงนี้ ที่รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามช่วยก็ช่วยประกอบการตัดสินใจ เพื่อนๆคิดว่าไง หนังจะฉายม้วนเดิมอีกไหม อัลกอคอนจะไม่แพ้ลาซิ่งอีกไหม แต่อัลกอคอนในวันนี้คือทีมชนท้าย ลาซิ่งในวันนี้คือทีมหัวตาราง ผลงานลาซิ่งยอดเยี่ยมขนาดนี้ เกมในบ้านนี่สุดๆในช่วงหลัง อยู่ดีๆจะจู่ๆจะเปิดบ้านสะดุดอัลกอคอนจะแพ้ไหม จะเสมอเลยเปล่า เพราะว่าที่ผ่านมามันเหมือนบอลแพ้ทาง โอ้โห บอกเลยครับ เลือกยาก เลือกยาก เพราะว่าข้อมูลทั้งสองด้านมันดูดีเหมือนกันเลย มันดูดีเหมือนกัน ไอการเจอเจอกันแบบนี้ก็ดูดี สำหรับบอลโอเคแล้วแน่นอนต้องดูพูลด้วยแฮนดิแคปประกอบครับ นะช่วยในการตัดสินใจ วันนี้เจ้าทั้งห้ารายครับ ในคู่ราซิ่งกับอันคอคอน พูอยู่กับราซิ่งซาตาเดย์ ปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องเจ้าบ้านราซิ่ง ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องเสมอ ปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องอันคอคอนทีมเยือน นะพูอยู่กับเจ้าบ้าน แฮนดิแคปเจ้าบ้านต่อครึ่งควบลูก เลนนี้เจ้าทั้งห้ารายยืนอยู่กับเจ้าบ้านราซิ่งซาตาเดย์ จะชนะจากกินแฮนดิแคป และปรับเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องบอลอันคอคอน พูแฮนดิแคปอยู่กับราซิ่งซาตาเดย์ บวกกับข้อมูลพื้นฐาน ก็คงจะต้องเป็นเรื่องของอันดับและคะแนน ก็คงต้องเป็นเรื่องของผลงานหน้าเสือล่าสุด ก็คงต้องเป็นเรื่องของการลงทุนการทำกำไร นะเพราะว่าไม่สามารถจะไป ส่งเสริมสถิติการจัดการที่เป็นรองได้ เพราะนั้นว่าตามนี้ครับ นะสำหรับบอลโอเคว่าตามนี้ว่าตามเนื้องานพูแฮนดิแคปเลย วางใส่ต่อลาซิ่งซันเดย์นี่แหละครับ เป็นทีเด็ดตัวในสุดสิบดาว เป็นตัวมั่นใจสุดในสุดตัวที่สองใน อี พี สอง ประจำค่ำคืนวันจันทร์นี้ครับ อยู่ต่อลาซิ่ง ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง อี พี หนึ่ง อี พี สาม อี พี สี่ อี พี ห้า รบกวนติดตามด้วยขอบพระคุณมากๆครับ